สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทุ่มซื้อคฤหาสน์ใหญ่จนเปิดร้านหมูกระทะได้คฤหาสน์ วุ้นเส้น อัดอั้นใจ ทุ่มซื้อใหญ่ขนาดเปิดร้านหมูกระทะได้ หลังจากรักษาแผลใจและครองตัวเป็นโสดมาได้สักพักสำหรับนักแสดงสาว วุ้นเส้น ได้ฤกษ์ดี โพสต์ภาพเปิดตัวแฟนหนุ่มตี๋ไฮโซนิก ธนภูมิกุล ลง IG Story ให้เห็นหน้าแบบชัดๆ โดยทั้งคู่ควงกันไปดินเนอร์ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก พร้อมกับมีซองแดงเซอร์ไพรส์แจกวุ้นเส้นอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้สาววุ้นเส้นเคยยอมรับว่าหัวใจไม่ว่างแล้ว โดยรักครั้งนี้คบหากันมานาน1 ปีแล้ว แต่ไม่อยากเปิดตัวเยอะเพราะกลัวเจ็บอีก รวมถึงถือเคล็ดด้วยทำให้ที่ผ่านมาไม่มีรูปคู่ให้ได้เห็น มีแค่รูปถ่ายรวมๆกับกลุ่มเพื่อนเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลายคนสงสัยว่าไฮโซนิก ธนภูมิกุลเป็นใครมาจากไหน ถึงได้ชนะใจสาววุ้นเส้นได้ โดยไฮโซนิกนั้นเคยศึกษาที่ London School of Economic and Social Science และทำงานที่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน และที่ผ่านมาชื่อของไฮโซนิก ธนภูมิกุล จะปรากฏเป็นข่าวในงานสังคมต่างๆ ร่วมกับกลุ่มเพื่อนเซเลบริตี้คนดังเท่านั้น จึงมีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าตัวที่ปรากฏตามสื่อนั้นค่อนข้างน้อย เรียกว่ากว่าจะยอมควักเงินในกระเป๋าเพื่อซื้อคอนโดใหม่ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพา ที่อยากได้คอนโด 200 ตารางเมตรขึ้นไป เงียบ อยู่ในเมือง คนไม่เยอะไม่วุ่นวาย และขอเป็นตึกใหม่ จนในที่สุดหลังจากเลือกอยู่นานหลายที่ วุ้นก็ยอมจ่ายเงินค่าคอนโดราคา 30 ล้านบาท และได้เผยให้เห็นภาพไปแล้ว แถมมีเพื่อนๆหลายคนที่ได้เข้าไปปาร์ตี้ และเห็นคอนโดสวยของสาววุ้นเส้นแล้วด้วย และล่าสุดวุ้นเส้นก็ได้เปิดเข้าไปให้แฟนๆได้ดูภาพของคอนโด ตอนที่กำลังอยู่ในช่วงตกแต่งให้สวยงาม และวุ้นเส้นเองที่เข้าไปตรวจงานอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุม เพราะตั้งใจว่าจะอยู่ถาวร ยิ่งตอนยังไม่ได้ตกแต่งเห็นเลยว่าคอนโดวุ้นเส้นนั้นมีพื้นที่ใหญ่มาก แค่ระเบียงเพื่อนยังแซวเลยว่าเปิดร้านหมูกระทะได้เลย เพราะกว้างมาก และขั้นตอนการตรวจคอนโดที่วุ้นเส้นนั้นเห็นกระจกสไตล์วินเทจที่ติดแล้วเรียบร้อย และวุ้นเส้นเกิดไม่ชอบขึ้นมา ก็เลยลงมือทุบเองกับมือกว่าจะได้แบบที่สวยถูกใจนั้นไม่ง่ายเลยจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก dailylifeexpress.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ